ตามตัวแม่กลับบ้านนะนี่
เอ่อเขาล็อกตัวไว้สามสิบอืมเขาบอกให้กลับ
เอฟ ซี ถามหาแล้ว เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี ลืมหมดเลยติดนั่นนะอยู่เป็นเดือนเป็นนี่
มีตติ้งก็ไม่ได้ไปหาหมูเด้อ
เขาให้เขาปล่อยตัวสามสิบหรอเขาฝากขังเกือบเดือนหรอ
อืม ฝากขังเดือนหนึ่งพอดี
เนี่ยมันอ้วนเรื่องผู้ขังกระไดที่เลี้ยงดีไร
อัน ผู้ตัดสูตรตี้สิได้ได้ขยายบ่
ปานว่าสุดแม่ตัวเล็กมากแล้วกลับไปอันเมืองไทยถึงบุ้มขึ้นเมื่อไรดี
ถิ่มกันเนาะ
อืม คุณแม่มาทำสวยหรอ
ทำสวยค่ะ
อืม
อันนี้ตาขนาดแก่ห้องกระไดสองมือได้นี่
อืม
บ่เจ็บเลย
ป๊าดเฮ็ดตาเฮ็ดจมูกได้ท่อนหน้าเอิกงงมาก
เห็นปะ <laughs> ฉันได้นมด้วย
ปานาปานาบอกเขาว่าแม่ไปเฮ็ดจมูกว่าสั่นไปเฮ็ดหนานิดหน่อยพะนะ
ฝากแผนกชุดด้วยนะคะ แบบโชว์อึมได้เลยนะคะ
อู้ เกือบมาชีวิตนี้
ฉันมีนมเป็นของตัวเองอ๋อไม่อ่านเด้อ
เริ่มแล้วเหรอ แต่ก่อนไม่เคยแต่ก่อนไม่เคยเปิดหน้าอกไม่
แมน
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นหรอกพี่น้อง
ฉันก็ยานแดนเซอร์เดี๋ยวลื่นเนาะ ฉันก็ไม่ยอมแหละ
น่าจะนักร้องนักร้องเด็กนักร้องสาวอีกเนาะแม่พญากับหามแพ้ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามนะครับเจเนอเรชันรุ่นแบบแบบใหม่ของแม่
จะเป็นยังไง
ดอกรักนะครับ รุ่นใหม่คือ รุ่นใหม่ก็คือของใหม่ทั้งหมด
เออใหม่ทั้งหมดเลย
นำเข้าจากเกาหลี
ขนาดหน้ายังใหม่เลย
จมูกสวยมาก
อืมมันมันจะพุ่งอีกนะหนู
ถ้ามันยุบมันก็สิ ถ้ามันยุบมันก็สิรัดแกนที่จะเลือดเนาะ
ตอนนี้มันกำลังหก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 
เดือนหน้าจะเลือดมาก
เขาบอกว่าสามสามถึงหกเดือนใช่ไหม
อันนี้ขนาด อันนี้กี่วันแล้วแม่สองที่
อันนี้ยี่สิบวัน
โอ้แสดงว่า
ยี่สิบวันก็คือ มันไม่เจ็บเลยบิ๊ก
อืม
จมูกนี่ปกติถ้าเราทำมันมันจะบวมอะไรหมดเลยนะแม่แทบจะไม่เห็นบวมเลย
อืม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  อืม
เห็นแล้วมือแรกมือที่สองแลนเลยจ้ะ
โอ้ยจะพาเขามาคุมแท้ปีนี้ได้ฮอดแม่ดอกรักได้ฮอดพิได้ฮอดหนาไม่ได้ฮอดหน้าเอิกไม่ได้ฮอดไม่ทุกอย่างเอาโลด
โพดโพด
ปีนี้ใหม่ทุกอย่างนะครับ
ตัวเกี่ยวโพดโพด